อุ้มแล้วกลับมาที่รถแต่ถ้าเห็นผมล้มอุ้มผมหมดนะ
ได้ได้
เชี่ยผมหน่วงมากเลยแถวนี้ผมไม่กล้าขับเร็วเลยวะ
นัวนัวจริง
ผมกลัวชนคนอะ
สยามตรงไหน ดักแชทปั๊มนะ
เช็คเลยเช็คเลย มันสเกลให้อยู่อะไอเจสันมันสเกลให้อยู่เช็คเลย
แรงกันมันแลนมันอยู่แลนมันแลนมันอยู่ไหนอะสุขุมวิทปะ
สุขุมวิท ผมไม่หน่วงนะแม่งเอ้ย เห็นคนปะ
ในรถหรือเปล่าอยู่ในรถหรือเปล่า ข้างหลังนั่นใครอะยืนอยู่สี่ห้าคนนะเห็นไหม
นั่นแหละเห็นแล้ว
นั่นไง
เอามา
นั่นไง
เหลืออีกคน
พี่แหลม
จริงๆในแลนได้นะจริงๆในแลนได้นะ
เล่นเล่นเล่นอุ้มสีขาวพอไม่ต้องลาก
เออ
ตำรวจโหดเกินเดี๋ยวค่อยว่า
รู้แล้วรู้แล้ว
จะให้มันขึ้นรถดิรถมันพังยากอ่ะ
มันไม่ขึ้นแล้วมันควักอาวุธแล้ว
มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นออกไอ้ลากออกรอมันออกรอมันออก
เออ
เอาไงขอให้สั่ง
รอมันออกรอมันออกรอมันออก มันออกเอาแม่งเลยเนี่ย
เอาเลย ตามไปบัมพี่แหลม ซ้าย คว่ำแล้ว
มันเนี่ย
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้วมึงเช็คดีๆควันขึ้นแล้ว
เรียกเพื่อนมาแถวนี้
ดักแชทดักแชทบอกรวมสุขุมวิทด่วน
บอกแล้วครับบอก
ฝัดรัวๆเลยฝัดรัว
จอดทุกคนจอดครับจอดจุดบังครับ
ๆลงลุง ลุงลง ลุงลง
พี่เมย์เกาให้หน่อย สวย
ตาม
ติดมือไหมพี่คิด ติดมือไหม เด้งให้กูโดนหน่อย
พี่แหลมอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ลุงผมรีอยู่รีอยู่ผมรีอยู่ผมรีอยู่เล่นไป เอาให้หมดเด้
ทำไมพี่กู
มอส
ผมนึกว่าเก่ง
กระจอก
จอเรียกอย่าเข้าทีละคนเข้าทีละคน
คือรถ
ล้มแล้ว
คือรถเก็บอาวุธคือรถ
เก่งมาก
พี่แหลมมาส่งมันไปทิ้งน้ำได้ปะ
อุ้มทิ้งอุ้มทิ้งอุ้มทิ้งให้หมดอุ้มทิ้งให้หมด
ไม่ได้ ไม่ได้น้ำไม่ได้
อุ้มทิ้งให้หมดบนเขาเลยไปออกนอกเมือง
เดี๋ยวพิมพ์รัดแค่แป๊บทิ้งน้ำ
ดักแชทฝัดรัวๆเลยลุง
จัดให้
ฝัดรัวๆไปเลยฝัดรัวๆเลยเรื่องพวกนี้ ล่างไงก็ได้ให้ออกนอกเมือง ใครฝัดเช็คด้วย ลุง
ลงฝัดลงฝัด
โอเครู้เรื่อง
ลุงบอกทิ้งน้ำเดินไปอย่าทำให้เอาไปทิ้งบนเขาที่หอหมอเขายากๆใครอุ้มเอาอาวุธไปเก็บด้วย เตือนไว้เผื่อน้องๆลืม
ได้
เราต้องไปเก็บด้วยนะ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บลุง
เราจะทิ้งใช่ไหมกลัว
ใช่เราไม่รักเราไม่รักเราไม่รัก ตำรวจมัน เดือดไปหน่อย
กลัวเขามาเจอเราก่อนอะสิ
ไม่เจอ เชื่อมดิ
ลุงกำลังดูหออยู่ถ้าเจอหอปุ๊บเราทิ้งแล้วเราหนีเลยนะ
ได้ลุง
เอานี้ได้พี่แหลมขึ้นไปเลยเอาเนี้ย
เหี้ยขยะเอ้ย ไม่สวย
เห็นแล้ว
ไม่สวยไม่สวย
ไป
ที่ไม่สวยเลย
ขึ้นเขาไปเลยเนี่ยข้างบน
ซ้ายเหรอ
ใช่เขานี้เลยอ๋อมันน้ำเออว่ะ
น้ำมันน้ำ
ชิบหาย เนี่ยเขาเนี่ย มันทำไมหูได้ยินเสียงหวอวะ
ได้ยินเหมือนกัน
ที่ผ่านที่ทิ้งแล้วไปเลยดีกว่าจะลุงเซฟ ไปเลย อย่าย้อนกลับนะย้อนกลับนะ
ย้อนกลับมาได้ไม่มีอะไรแล้ว มันจับอะไรเรา เราไม่เหลืออะไรแล้วถูกปะล่ะ
ทิ้งเสร็จแล้วรวมแลนไหม
บอกทุกคนรวมแลนเคลียร์งานเสร็จแล้วรวมแลน ผมไปเลเวลแบบเอากล่องซ่อมก่อน เขาโอเครถผมขึ้นยากครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเขาโอเครถผมขึ้นยากมากเลยมันเหนื่อยดิ ผมไม่อยากจะขึ้นให้หรอกนะ